ยายจะพาไปปลูกมันมือเสือหรือว่ามันม่วงนะคะ ปลูกไว้ขุดปีหน้าค่ะ อยากกินอะไรก็หามาปลูกไว้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาในป่าในเขาให้มันลำบากค่ะ ไปค่ะ ไปปลูกมันกันค่ะ ไปแล้วค่ะ อุ้ยยุงกัดอุ้ยยุงกัดยุงกัด กิ่งไม้หักเลย กิ่งต้นมะขามเทศ กิ่งมะขามเทศหักเลยค่ะ ลมแรงด้วยนะคะ เถาวัลย์ขึ้นเยอะอีกแล้ว นี่ค่ะยายจะปลูกตรงนี้แหละ นี่ยายเอาหำมันมากองไว้นะคะ ไม่ใช่หัว รู้จักไหมหำมันอะ หัวเล็กๆเขาเรียกว่าหำมันนะ หัวใหญ่ๆเขาก็เรียกว่าหัวมัน คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะว่าที่ทางไหนเรียกยังไงมั่ง นี่ค่ะ นี่แหละหำมันนะ ปลูกเลยค่ะ ยุงเยอะ นี่ค่ะ มันยายกินไม่หมดนะคะ มันก็เลย ออกเถาขึ้นยาวเลยค่ะ ยายกินไม่หมดเขาก็เลยออกเถาขึ้นมาออกหน่อขึ้นมานะคะ มันก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายจะพาไปถางสวนต่อนะคะ ตรงนี้ก็คือบ่อนะคะ ยายขุดหลุมไว้สำหรับเวลาหน้าฝนฝนตกลงมาน้ำก็จะได้ขังรดต้นไม้ได้ด้วยค่ะ ขุดไม่ลึกหรอกค่ะ สองสามกุ้งจีแมคโครค่ะ ขุดเพื่อต้องการให้น้ำขังเวลา ฝนตกลงมานะคะ แล้วกบเขียดก็จะมาไข่เวลาหน้าฝนค่ะ เสียงร้องระงมเลยค่ะ ดูค่ะเถาวัลย์รกมากเลยค่ะ ยายปล่อยไว้นาน ไป ไปทางกัน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ต้นมะนาวทำอยู่นะมะนาว ปลูกต้นชายาไว้ด้วยค่ะ นี่ก็คือต้นชายาค่ะ ยายปลูกไว้นะคะ เถาวัลย์ขึ้น ปิดเขาเกือบมิดเลยค่ะ ไม่ยอมตายเลยเนาะ เฮ้ย นี่อีกต้นหนึ่งต้นชายา อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ก็คือต้นมะเขือพวงค่ะ ดกมากเลยนะคะ กินไม่ทันเลยค่ะ นี่ก็คือต้นมะละกอของยายค่ะ มะละกอฮอลแลนด์นะคะ นี่ เราก็ถางมาถึงต้นมะม่วงแล้ว โอ้ยลมเย็นดี มะม่วงมีลูกหนึ่ง อย่าหายไปนะ คนอย่าเพิ่งมาเก็บนะ ให้ยาย ไว้กินสุก อันนี้ก็คือบ่ออีกบ่อหนึ่งค่ะ ส่วนนี้ยายขุดบ่อไว้สามบ่อนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ในการถางสวนของยายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมเอาตะไคร้มาปักให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ